มาติลโลพี่น้องเลได้ยังในกระเป๋านะกล้วยเด็กล้วยติโลได้ใช่ติลโลค่ะได้ติโตกิโลนะหาทิหาทิโตเราซื้อกล้วยมาพี่น้องเลยกล้วยเ้องกินได้แม่เลยใช่แม่มามาลำหล่าน้องนะยใช่มาลำเหล่า เม่ทั้งนองก็มาตำลังนองเย้ยกายไปแล้วจิรอกันจะิรอหาสิบโตอันีซิมเอ์เบิดเบิร์ดอะจิรอนะขายเบิร์ดะได้เท่าไหรไห,หาสิบหาสิโต าตัวเดือดหาพันคือสมพักมากินเนี่ยเล่าเลยทีสมพักรูดตลาดน้อยกับเจ้ากับเจ้าใสร่รถจักรมาขายพี่น้องเลยตามกลางบ้านนักหนมอีกน้องมาให้พ่อน้องมาถามพ่อพี่น้องเลยโม่มมาชวนกันไปหาสอนนะพี่น้องเลย อ่าเาะแล้ยืดมาเจ้อยรุ่นตาตู่ก็มีไปแล้วบ้านไหนมาชดล้วกอาหมูกำนังนียนังิงเจานงลิงมาทากคุดทางลู่น่เินพี่น้องเลยมาปะเตียยปุ๊บปับที่ไปชดต่อบบานีหฮะ พักให้กระชอดบ่ปาหนี้บ่ตังเมียบ่ไปบ่อเข้าจังไปกำลังเข้าก่อนลกะเทียงพี่น้องเอ้ยเฮ้ยมเอ้ยสวกแย่งนหยอ้าวแย่งแย่งหางมันก็ถึกเลยมันสีขาวสีขาวดำคืสีขาวเลยน้ำมันบ่สูน้ำแยงนี่จะอดาได้เองตูจตูว เน่ได eh ู้แล้วเาได้เป็นกอบทงกอตุ๊กี right> ่น้องเลยปลากแล้วขาดจังไปมาสุชิีร่ราคาคุชิโร่เสื้อสมพักเสื้อขนมดูกไเต่ากินพี่น้องเลยห้สิบโตนึ่งมินนี่มาลายกาคาอยู่กลางบ้านเลยพี่น้องเลยนาซื้อประกันมาคันสม ใส่ตีนงัวเจ็บเซ็พี่น้องเลยมีเงินก้อนซื้อหังซื้อปักหลับกินยังก็แซ็บไปเร็วเลยหลายคนสร้างเรือกินเสือกระบุอิม่มแซ็บเบิดน้ำลวกหมี่พี่น้องเลยน้ำสมพักไปเร็วเยน้ำสดกินเธอธรรมดาพี่น้องเลยอหัวหน้อยให้สดกินพี่น้องเลยน้ำต้มหมี่นี่กินขักหูวน้อยขับขโมยเบิดเกลื่องกินเลย ทำธมรมดาพี่น้องขอต้นเทียงพี่น้องเลยยาวนกับเว่ามาหาเจ้ากันิ่มปปเอเอสิบินาทีิ่มแล้วทุอะทุุปลาลุงดูอมลุงมองดูเฮ้ย

คุัวกินนั่มแล้วคว้ยัวกินเจ้าคเทปกินกี่นั่นคว้ยวัวกินเาเเราไปกินาวัอยูันเพิคุอยากกินไหนกินได้คยตะกิมาแล้วบ้าถึงหนุ่มงถือพี่น้องเลยเดี๋บวาจะฟักสัก เสือเมื่อวันทิตพี่น้องเลยไม่เลยปล่อยไปองทำหมองเย็นแล้วก็ซักเสือขาวเมียนพี่น้องเลยทั้งลูกทั้งเต้าแล้ก็ซักเบื่อไปหองทำหมองเย็นไม่ได้ปล่อยไปหองเย็นพี่น้องเลยมือวันทิตพี่น้องเลยแล้วก็ซักเสือเมียนเสือขาวมันจะบวกกับบอดำเสือขาวก็เต้พี่เลี้ยวพี่น้องเลย ีนี่ก็บบมมีเสือขาวก็เสือขาวเก่าแต่ปีแล้วนี่แล้วก็นั่งซักห้องน้ำก็ทราจะใช้พี่น้องเลยยังบุมีโถพี่น้องเลยมีโถเลยบโปรตายใช้นี่แหละยังไัในคำโปแหละพี่น้องเลยหาเกี่ยวข้าวหับจ้างก่อนได้โถใส่เหาเก็บแล้วพี่น้องเลย เห็ดใส่บอลบ่อปลาพี่น้องเลยพี่บอลบ่อเลี้ยงปลาเนี่พี่น้องก็เ็ดก่อขึ้นก่อต่อขึ้นแล้วก็เป็นอ่างน้ำใหม่พี่น้องเลยบบบนี้อ่อนอ่างน้ำแล้วก็ก่อไหมพี่น้องเลยที่ก็ใส่คุยอันนี้ก็เป็นอ่างน้ำเลยพี่น้องเลยสะดวกสบายขึ้นพี่น้องเลยบัตรที้ก็ใส่คุย พ่ดอนนี้พูดหัวเบิร์ี่ป้องเลยโจ๊กพูยกันได้นีตับอต่าบอจูน่นทางเลยก็เลยบบได้ไส้แล้วก็อ่างเอา่น้องเลยันขาดแต่โทรย่างเดียว่น้องเอนี้ขาดทางโท ในแก็ขอน้ำสาบานเพื่อนพี่น้องเลยน้ำน้ำสั่งตัวเองกัแล้วแต่ว่าขอไผ่น้ำเพื่อนเสียบไผ่น้ำเพื่อนพอเสียบไผ่แล้วก็เอาน้ำน้ำสั่งคอยเองพี่น้องเอ้ยนี่เป็นมีไผ่นาะไผ่บนถอดออกแล้วก็ถอดออกพี่น้องเอ้ยหมูีไผ่ไส้ก็ต่ว่าก็ขอเสียบน้ำเพื่อนเสียบน้ำเพื่อนใกล้แหละเพื่อนประตูไอเดียนี่แหละพอได้น้ำใส้น้ำกินพี่น้องเลย เเนาะนี่ก็พอเสียไปพี่น้องเลยจะขันัดข้าวไดเมี่อมือได้แหละไมได้ตั้งไปเร <พ Level. S 2> ื่อยๆเนาะพี่น้อง้มเสียยานยังให้เสียบยู่พี่น้องเลยองปรวาขอเนาะัต่อไปจะดได้แพี่น้อเลยหันเจังหมูเนาะพี่น้อง รู <Workers S 2> on, ้ทำเนี้บก็เดือนสิบห้าเกี่ยวขาดรับจ้างอูไปโงเรียนพอได้โถพอใส่ปลาอุตเี่น้องเลยคือโถมาตัางน้สดวสบายขึ้นแล้วพป่นเองเลยระว่าใส่ก็ดีแล้วบาดนเห็นเองพป่นเอาเลยเห็นเองเบิดเลยขอบรจางสาจ้างยังดอกพี่น้องเเห็นเอง อย่า well. yeah! พิ่งอย่าเคว้าสักดีในคอมันเด้อจะมันดับมันยังกระตับเน่เลยเป็นอย่างไรเสือของเสือตัไปเลี้ยวเลยพวกเลือดถึงยังพี่น้องเลยียมเสือพี่น้องเลยตอนลูกล่มตอนนั้นเลยล้มอยู่โรงเรียนข้างกระต่ายแตกแบบเลือดถึงสักเนาะเดี๋ยวไปขับกับผมพีหนุ่มเนาะพี่น้องเนาะเปี๋ยัก เสือพูร์โตพี่น้องเไงนี่พี่เลี้ยงข้าวเปล่าลิซื้อมาให้เนาะทางผู้ใหญ่พามาข้าวเปล่าลิเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพื่อนไปตั้งประเทศพี่น้องเลยกระปุกช้อนเนี่ยพี่เลี้ยงเนียที่นี่ยังบ่มียังพี่น้องเลยจะใส่จุ้มช้อนเก่านั่นแหละ

หาสาวพี่น้องเลยยังเนี่ยพี่น้องไปเรียนี่นะเพราะว่าผู้ใหญ่เพป็นวันนี่ถักเขามาให้พี่น้องมีข้าวกินแล้วเพป็นวห้สอบหนึ่งพี่น้องเลยเป็นวันหาซื้โลอะไรกินต้นเติบพี่น้องเออหาหากินไปน้ำไหวกีโล่อพอได้คลายไปน้ำนี่ก็แคลายหาซิโตพี่น้องเคลายมาและเขาคลายเลยหลงบ้าน เราจะซื้อล้วยซื้อยังมากินจซื้กระตุกนมลูกแลดกุ้เลยลูกมันกงไทั้งเม์เ่กกิโลซักซักซซิมซักซักซิมักแบบนี มันน่กว้างเตอะพี่น้องเลยสามเมตรห้าสิบทางยาวทางขั้สนสองเมตรพี่น้องเลยสะดวกสบายเป็นบัานเฮ้ยเก่งปลูกเก่งพังก็จะ๊ะอย่าพี่น้องเลยว่าสิปลูกสึกพังไม่หัวในสวนเลยพี่น้องเสียใหญ่เสียค่ามันเบิรแล้วพี่น้องเลยตอนแรกก็สิบวากค่ามันทั่ว จะไปปลูกไปปกพี่น้องเลยเพราะว่าขาดน้ำน้ำในเลยพี่น้องเลยยังบุปกติเนาะพี่น้องเนาะยังคอเสียดน้ำโมอยู่น้ำก็ได้ไผยก็ได้เนาะเปิ้ลไผก็ได้เสียเพราะได้น้ำมาใช่เลยพี่น้องเลยแต่เปิ้ลโมเสียดแล้วก็บมมีน้ำน้องไปปลูกแล้วก็ตายซื่อเพื่อปลูกของพังก็ได้สิรอพังไปก่อนพี่น้องสิบควาเหตดก่อนทางสวนก็ได้ ก็จะปลูกพักเล็กหน่อยปลูกกะดักอย่างไรพี่น้องเลยปลูกกะดักท้องหอมพอดได้กินเสียหน่าเสียคาแล้วไ็จะเอาเสียอีกก็สิมาข้าวมันถั่วก็เสียเอาเบิร์ดพี่น้องเลยเสบิร์ดนี่งตัวก็ปลูกพักบุมีกินเล็กหน่อยแหละพี่น้องเลยปลูกไรก็บุ้มได้เพราะว่ายันบุมีน้าะพี่น้องเนาะน้ามีแต่ว่าบุมีไพ่กับบุมีน้าแเก่าเนาะพี่น้อง นี่ยใส่ไใหญ่ที่พี่น้องเนาะโอเลยพี่น้องเอ้ยจักเสื้อผ้าธรรมดานี่พี่น้องอาจิมเอ้ยจักเสื้อผ้าบอสออเออป่าบุเป็นพี่น้องเอ้ยยังปา่าบุเกียงเอออี๋อ,อ,อ,อะธรรมดาเนี่น้อยก็ได้พี่น้องเลยน้อยอพิคีิโน่พี่น้องเลยน้อยจักความป่าบุเป็น S <S> <S เอาไปต่าชักเสื่อน้ำน้า,นานมินี่ก่น้องเล้ก็ใส่น้ำาล้วเสร็จแล้วลใส่น้ำใส่ริ้ยาวก็ได้ชักเสื่อง ซักๆๆก่อนเลโอ้านรองยังยาวก็ตากเครื่องพี่น้องเลยซักแล้วก็มาตากเสื้อผ้าตากอยู่หลังบ้านพี่น้องเลยนี่แดดแห้งขนาดพี่น้องเอ้ยแดดเป็นแดดเลยมือนนี่พวกแดดพี่น้องเอ้ย สูดไปะจะน้อยสูดน้อยก็ตายแล้วแหละตอนแรกมันก็แดดมาตอนแรกแดดส็องมาแห้งไงเราเออกรได้ง่งตรงเพื่นแหลบอื่นสินปลาเพิร์เสือปลาโตไป้องเอ้ยแต้ไปแลวนี้ เราคอยสื่อพี่น้องเออมิเตสช aban ชเมืองเอาให้พี่น้องเลเคือหนึ่งของเธอก็ได้ก็สาธุบนคุณของเพื่อนเป็นใหายกับข้อเป็นลำเป็นรวยตลอดปีและตลอดไปก็เป็นลุงเรื่องเป็นส่วนบุญส่วนกุศลทางเมันมีมันเป็นยืนหลวงพ่อชัยหลวงพิรันสาธุ